Happy birthday, Happy birthday to you.
ออนมีลูกแล้วทัศน์ถ้าลูกออนเข้ากับลูกทัศน์ไม่ได้ ทัศน์จะทำยังไง
ก็ทิ้งไปแล้วไง จะเอามาทำไมอีก
พ่อขอโทษนะลูก
ร้านเวทมนต์ยินดีต้อนรับครับ ถ้าอยากให้อะไรอะไรมันดีขึ้นนะนะ ที่นี่ก็พอจะช่วยได้บ้างแหละ
คุณพ่อคุณแม่เนี่ยต้องกลับไปแก้ไขใหม่ทั้งหมดตั้งแต่จุดเริ่มต้น จุดแรกที่เขาเจอกัน
เห็นสภาพเขาเป็นอย่างนี้แล้วอ่ะ ยังจะแคร์เขาอีกเหรอ
สัญญากันแล้วไง
ทานหยุดพ่อก็จะกลับบ้านของเขา
จัดการสิ
ทำไม ไหนบอกว่าจะช่วยไง ทำไมพ่อกับแม่ไม่คืนดีกันสักที